สวัสดีค่ะ เลิกงานแล้วค่ะ ฝนตกแห้งแห้ง ฝนตกห้ำหัว สององศา ฝนตกหนัก เดี๋ยวโตนคนขี่จักรยานเด้ ตกปึมปึมมาก เทิงหนาว สององศา เปียกมากมันก็หนาวฮอด เนื้อฮอดโตมันเนาะ ปานอาบน้ำแข็งพุ่นล่ะนี่น้ำแข็งเลยล่ะ พรุ่งนี้ค่อยก็บอกว่าให้ แฟนไปส่งข่อยโลดนั่นดอก มื้ออื่นฝนตกคือกัน ส่งข่อยเลย ไปส่งแล้วก็ต้องไปรับด้วย เพราะว่าฝนตกจังซี่ล่ะเบิดมื้อเบิดเว็น เพราะว่า เราเป็นอะไรนะ <laughs> เป็นวันมามากกันนะเขาเอิ้นว่าเป็นวันมามาก ใส่ข่อยไปขี่จักรยานตากฝนบ่ขี่หัวมันเด้อเนาะ เนี่ยตกแห้งๆจังซี่นะก็สิไปขี่จักรยานอีกไปรอรถไฟ ไม่ได้ต้องมาส่งค่อย ถึงจะขี่รถสี่รอบก็ช่างก็ต้องมาส่งหั่นดอกมาส่งแล้วก็มารับ ทำหน้าที่สามีที่ดีเพราะว่าค่อยทำงานเยอะกว่าเพิ่น เพิ่นต้องทำเป็น สามีที่ดี สิล่ะพี่น้องเอ้ยบ่ทำก็บ่มีกิน อีพ่อข่อยยังว่าอยู่เอ้ยฝรั่งขี้นกฝรั่งขี้นก พ่อข่อยว่า <laughs> ฝรั่งขี้โฟโคเซ็ก โฟโคขี้เอาไหนโฟโคขี้ขี้ขี้โฟโค ปุ๊บ โฟโคปุ๊บ ย่าเอ็กเบน เคนไม่ยุ่นแอ เอ็กเบนอัมเดง เอ็กมุดแหวกกัน ก็ดีใจกับสาวๆหลายคนนะคะ ที่แต่งงาน กับฝรั่ง ที่เพิ่นผู้รวยๆบ่ต้องไปทำงานทำการแต่ละมื้อแต่งแต่เนื้อแต่งแต่โต ข่อยก็บ่ได้มีวาสนาคือเพิ่นดอกตั้งแต่ข่อยมา เอาซุมื้อนี่ล่ะ แต่มาใหม่ๆ สองสามปีได้เป็นคุณนายนำเขาอยู่ เป็นคุณนายอยู่ดอกสามปี ต่อมาก็มันลุยงานตลอดเลยอยากได้เงินใช่ไหมไปทำงานเพิ่นว่า ไปเฮ็ดงานเอา ไปเบิ่งเอาว่ามันเป็นจั่งใดคนฝรั่งฝรั่งเขาเฮ็ดงานตัวเขาสิได้เงินไปเบิ่งเอาโลด มันก็ชวนข้อยไปเบิ่ง ก็ไปทำงาน ข้อยก็เลยบอกว่าเจ้าก็ไปลาออกจากงานมาแล้วก็มาไปสมัครงานนำข้อย ไปสมัครนำกันไปเฮ็ดนำกันแล้วก็กลับนำกัน บริษัทใดบ่รับก็บ่ไปเฮ็ด ไปเฮ็ดแต่บริษัทที่เขารับ ให้มันได้ไปนำกันกลับนำกันซะเด้ เพิ่นก็อุตส่าห์เสียสละงานที่เพิ่นฮัก งานเพิ่นที่ฮัก ที่เพิ่นเรียนมาที่เพิ่นฮักหวงแหนฮัก เพิ่นก็เสียสละมาให้ข้อย ข้อยทำเพื่อเจ้านะเนี่ยนะ เลยต้องไปนำกันก็เลยได้ จะไปสมัครสามสี่บริษัทบริษัทนี่ก็โทรเอิ้นเอาว่าเอาคนเดียวเอาแต่ผู้หญิงอย่างเงี้ยนะ บางบริษัทก็เอาคนเดียวเอาแต่ผู้ชาย ก็บ่เอา สมัครจนว่าพ้อจนว่าที่เขาเอา สามีภรรยาทำด้วยกันได้ก็เลยเอาก็เลยได้ สมัครสามสี่บริษัทเนี่ย เขาย่านนะนะเขาย่านว่าถ้าเกิดว่าสามีภรรยาทำงานนำกันเขาย่านมันมีปัญหาจั่งซี้นะ แต่ว่าทุกข่อยบ่เคยมีปัญหาเลย ทำงานด้วยกันมาสิบหกปีบ่เคยมีปัญหาบ่เคยมี หึงหึงหวงหวงบ่เคยมีปัญหาอิหยังทั้งสิ้น จะทำหน้าที่ดีที่สุด เราต้องบอกต้องแนะนำเขาอะนะเพราะว่าประเพณีเราเป็นจั่งซี้ เราแนะนำเพื่อนร่วมงาน ผู้ลางคนก็บ่เข้าใจบ่เข้าใจก็อธิบายให้เขาฟัง อธิบายอียายมันแล่นกอดผู้ชายอะ อธิบาย บ้านข้อยบ่แม่นคือซุเจ้าเฮ็ดนั่นดอก บ้านซุข้อยรักนวลสงวนตัว รักนวลสงวนตัว ไปลามาไหว้ ไหว้สวัสดีทักทายไหว้ บ่แม่นสิแล่นกอดไผอยากกอดไผอยากกอดอยากจูบผู้ใดก็ไปจูบ เห็นบ่อียายหนึ่งหมู่เลาหมู่ยายคนนี้ ป่วย ป่วยแล้วก็ลางานว่าเป็นโคโรนาล่ะ โคโรนาอิหยังมันเบิดไปแต่โดน ทำตัวสกปรกหลายป่วยจ้อย เจ้าของป่วยบ่พอเอาเชื้อโรคไปแปดคนอื่นอีก ไปหาจูบผู้นั้นจูบผู้นี้แล้ว คนใดที่เราไปจูบมันป่วยเบิด พ่อใหญ่หนึ่งเจ็ดสิบเอ็ดปีก็ป่วยนำ หาจูบปากเขาว่านี่เอ้ย ข้อยก็พ่อใหญ่นั่นก็สิมาหาข้อยก็บอกเจ้ายืนห่างๆข้อยหั่นดอก เห็นเลายามใดเลามาหาข้อยเลาก็มาสวัสดีข้อย ข้อยว่าข้อยเอาแค่สวัสดีก็พอพ่อใหญ่นั่นเป็นคน บ่แม่นฝรั่ง คนมาจากทางแอฟริกาแต่ว่าหั้นเชื้อสาย เชื้อสายทางอินเดียทางอัน ทางบังกลาเทศอิหยังนี่ล่ะผสมผสานกัน หั้งไป หั้งไปอยู่ทางแอฟริกา เฒ่ามากแล้วค่อยย้ายย้ายมาอยู่นี่ย้ายมาอยู่นี่ก็เจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วก็ยังไปทำงานหางานทำ แต่ที่นี่ถูกยายคนนี้ ยายคนนี้แล่นกอดแล่นจูบ เฒ่าแล้วเด้บ่แม่นสิห้าห้าสิบปีแล้ว หากอดหาจูบ จูบผู้นั้นจูบคล้ายๆแบบ แนวคนบ่เต็มบาทเนาะ จูบโซ่น่ะนะฉันทำได้ฉันทำได้ สูทำได้กูสิงึดสูบ่ สูเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนั่นแต่ว่าอย่ามาใกล้กูหั่นดอก เขาสิย่างมาใกล้ข้อย ห่างกัน ห่างเว้นระยะไว้อย่างน้อยก็เมตรหนึ่งสองเมตรเมตรครึ่ง อย่ามาใกล้ข้อยหั่นดอก <laughs> ข้อยบอกไว้ตลอดข้อยก็เลยบ่เป็นหยังข้อยก็เลยบ่ป่วย ถึงว่ามันสิเบิดโรคระบาดมันสิเบิดไปแล้วแต่ว่าซุเจ้าทำตัวแบบมันจั่งใดมันก็ต้องมีล่ะมันต้องติด ไข้หวัดไข้หยังมันก็มีตลอดเวลา ผลสุดท้ายเห็นแต่ป่วยนำกันเลย ผู้ใดไปใกล้อียายนี่ป่วยเบิด ผัวเลาอยู่บ้านก็ป่วย มีผัว ผัวบ่ได้แต่งดอกเขาบ่อยากแต่ง เขารู้ว่าเป็นกะเลิกกะเลิงเขาเลยบ่แต่งนำเขาให้อยู่ซื่อๆ เขาให้อยู่บ้านนำ อยากฮุบสมบัติเขาอยากได้สมบัติเขาเห็นแต่เขาบ่ให้ แต่เขาบ่แต่ง ไม่หวังว่าสิได้สมบัติเขาเด้อฝรั่ง ฝรั่งเขาซื้อบ้าน ซื้อบ้านมันก็เป็นของเขา ผู้เขามาใหม่มาอยู่ก็เป็นแค่ผู้อาศัย นอกจากว่าสิเฮ็ดพินัยกรรม พ่อใหญ่นั่นต้องเฮ็ดพินัยกรรมยกสมบัติให้ยายนี่ก็สิได้ ถ้าบ่เฮ็ดให้ก็เขาก็มีลูกเขาก็เคยมีเมียมีลูก เจ้าของเป็นแค่นางบำเรอมันสิไปอยากได้อยากได้สมบัติเขามันบ่ได้ดอกมันบ่ได้ พยายามพยายามแกพยายาม เฮ็ดหน้าเคร่งหน้าเครียดเอาอันนั้นแลกเอาเขาแลก นี่เอาอิหยังก่อมารยา มารยาแม่หญิง ออเซาะแอแซะ เขาแรก แต่ปานนี้เขาที่แรกว่าเขาสิแต่งงานนำบัดทีนี้เขาก็บ่ทันแต่งจักมาจักปีแล้วเจ็ดแปดปีแล้วเขาก็บ่ทันแต่ง แล้วเขาก็แต่งงานกับฉันแต่งงานกับฉันมันบ่จำเป็นแต่งงานบ่จำเป็น สำคัญที่ ไป หาทนายความแล้วก็เฮ็ด พินัยกรรม บ่แต่งก็ได้ ถ้าเขาอยากยกให้ อันนี้เว้าพื้นเขาเด้อบ่แม่นเว้าพื้นคนอื่นบ่แม่นเว้าเรื่องของข่อยของข่อยมันบ่ยากของข่อยทุกข่อยเฮ็ดไว้แล้ว ข่อยเฮ็ดไว้แล้วของข่อยข่อยเฮ็ดตั้งแต่ข่อยแต่งงาน สมบัติร่วม สมบัติร่วมนอกจากหนี้สินบ่รับบ่เอา สร้างหนี้สร้างสินมาบ่รับ เอาแต่เงิน รับเอาแต่เงิน เพราะว่ามันเป็นสินสมรสมันเป็นเงินข่อยทำงานเป็นเงินเฮ็ดนำกันสร้างมานำกัน แต่ว่า ข่อยบ่ทันได้เฮ็ดให้ลูกข่อย ถ้าทุกข่อยตายมาเบิดซุคนสมบัติข่อยมันสิ มันต้องไปตกหาลูกข่อยข่อยต้องเฮ็ดอยู่ข่อยสิเฮ็ดไว้อยู่ ว่าก็เฮ็ดไว้อยู่ดอกก็เฮ็ดเป็น เฮ็ดเป็นอันประกันชีวิตเฮ็ดอิหยังซั้นน่ะไว้ไว้ เดี๋ยวรอจักหน่อยอีกจักหน่อยก่อน บ่รู้ว่าผู้ใดสิตายก่อน อุ้ยดอกไม้โอ้ยจุ้ยดอกไม้ค่ะทิวลิปนกแค่ทิวลิป งามบ่ดอกไม้ <laughs> Ik weet niet hoe heet die
Ik ook niet.
tulip.
Nee, zeg geen toe.
Geen tulip มันดอกไม้
Ik weet niet wat het is.
เหลืองเออเห่ออยู่ข้อยก็ลืมข้อยก็คาแต่ฝอยเห็นดอกไม้ซึบลุมขึ้นมา ฮ่านี่ บริษัทเรียนขับรถนี่ถ้าข้อยเรียนเขาก็ต้องมาขับจั่งซี้เห็นบ่ ขับคือเขา ขับเที่ยหนึ่งก็ประมาณ ongeveer vijftig euro per keer of per wat die die auto zo rijden voor leren.
Zestig, zeventig.
Vijftig euro per keer per dag ห้าสิบยูโรต่อ มื้อบ่ ห้าสิบยูโรต่อมื้อผู้ใดมีเงินไป จ่ายเรียนปานนั้น เนี่ยเขาให้ขับจั่งซี้ล่ะเขาก็สิ ให้จ่ายเงินแล้วก็ไปขับขับนำเขา เขาก็สิบอกว่าเอาจักชั่วโมงจักชั่วโมงนะจักชั่วโมงเราต้องเสียเงินข่อยไล่เบิ่งแล้วข่อยประมาณจักห้าพันพู้นล่ะของข่อย ข้อยเลยเสียดายเงินห้าพัน แต่ห้าพันนั่นข้อยเก็บไว้ถ้าเกษียณสิบ่ดีกว่าบ่ ขี่จักรยานเอาก็ได้ดอกข่อยมันบ่แม่น ดารงดารามันบ่แม่นคุณนาย ข่อยเป็นคนลุย สายลุย ลุยมาตั้งแต่เกิด ที่จำความได้ สามสี่ปีข้อยก็เฮ็ดงานดอกข้อยก็เฮ็ดงานซอยพ่อซอยแม่ข้อยข้อยจะมาซุปเปอร์มาร์เก็ต สามีบอกว่าให้ไปซื้อขนมปัง โอเคดุยๆค่ะ
เร็วๆเดี๋ยว